เอฟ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 
มันบ่เขา
อบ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 
เออตัวใหญ่เลย
เออ
ยังยางอีกตัวหนึ่ง
คือกันอะไรโอ้บ่แม่นเนาะเอาหยอกซื่อ
อะไร
ตัว
ใหญ่กว่ามือนั่นอีก
ใหญ่กว่ามันอะไร
ปากเป็นปากเป็นปากเป็น
โอ้ยพี่น้อยคือกบเลี้ยงไงเนาะ
เรื่องนั้นว่าก็
ตัวเดียวกันนี้
อ๋อตัวใหญ่
มันบ่กัดดอกก็จับอันนี้มัน
กัดทะเล
มันวันนี้จะนะน้องถออย่างนี้กัน
เดี๋ยวมันจะมันกัดมือ
สบายดียามมื้อเช้าพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขสุคนมื้อนี้ออกมานาพี่น้องออกมาไถนา บางคนเขาเจ้าก็หว่านกล้าแล้วแหละบ้านเฮานะคือแม่ของอันแม่นางกิ่งไงแม่เฒ่าเนาะเพิ่น หว่านจนเขาแล้วสิพ่อดำแล้วพี่น้องเอ้ยเหลืออีกสิบกว่ามื้อก็พ่อดำก็มีน้ำแล้วหว่านอันหน้าแคมทางก็เลยมีน้ำแต่ว่าเฮาออกมาไถไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยหน้าโคกหน้าแรงคือหน้าเฮา <laughs> ยังโดนอยู่ดอกสิได้ดำน้ำหมู่
ๆสิใจเขาอยู่บ่อะ
ฮะ ไถเขาอยู่ดอก มื้อนี้ครึมๆพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกตอนแรกก็คิดว่ามันสิครึมเบิดมื้อก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวส่งขายาว ออกมาสู่แดดด้วยส่งขาสั้นเสื้อแขนสั้น สิมาไถตะกร้าไว้แต่ว่าแหกหน้าเนี่ยอีแม่กับอีพ่อเราแหกไว้แล้ว แหกไว้แต่มื้ออันเขาเจ้าแหกหน้าควัน แต่มื้อวันที่สิบเจ็ด ไถแต่ไห้นี่กับไห้นี่พี่น้องเอ้ยไถแต่ตะกร้า ออกมาไถตะกร้าตามุงไว้ แห้งแล้งขนาด <laughs> จะกี่ไทยเขาหรือบ่พี่น้องเมื่อก่อนเอาผุ่นออกมาใส่อันหายตัวนี้ไว้ก็ยังเหลืออีกประมาณรถหนึ่งนี่แหละผุ่นแต่สิได้อันเบิดผุ่นในคอก มื่อนี้ออกมาสามคน สามพ่อลูก หมุน
หนักอยู่อะ
แต่ช็อกโกแลต อ่ะเดี๋ยวนะครับ ช็อกโกแลตไลฟ์ เอากล่องมาด้วย เลื่อนไล่กับมาทัน
เป็นอะไรอะของใดนี่
ว่าเลื่อนไล่กับมาทัน
เดี๋ยวเป็นลงต่อ คือเป็นเขาต่อ
เลื่อนไล่มาทัน มีท้ายเข่าเหรอ
พอเร่งแห้งโหดบ่
อ๋อแต่ลูกซองลงเลย ไม่ได้ใช้หน้าพี่น้อง ใช้พวกเขา
ไอ้มันคือห่างกันแท้
ฮะ ไม่ได้เขา ลูกกับพื้นรถไถแล้วพุ่น ปีนรถไถแล้ว ไม่ได้ข่าวแล้วก็
ลงในเดียวนี่
แล้วเราทุกคนมาถึงเมื่อก่อน ไถ ไถนาสองไร่ สองไร่นะซ้ำเศร้าไร่มันบ่เข้ามันนั่นหน้าอัน ส่งฝนตกใหม่คือจังซี่แล้วมันไถบ่เข้า แข็งแข็งคุมจนมือนี่เจ็บหมดเลย เมื่อก่อนบัดนี้ บัดฝนตกแกงชิโร่มาไถแล้วก็สิหว่านก้าพี่น้องบ่ฮู้ว่าปีนี้พ่ออีแม่ว่าสิหว่านจักตา แต่ว่าหน้านะเฮ็ดหลายคือเก่า ของเฮาน่ะไทยแล้วแล้วพี่น้องมามาเบิ่งซองไอ้น้องเขาเจ้าไทย อ๋อ แข่งกับแข่งน้อมหน่อยเนาะ สิตกกาอยู่นี้บ่ปีนี้ อ๋อ เฮาบ่ลงซับ ให้หน้าดุดใหม่เพิ่นได้นี่ มันหาบ่ขาวซับ มันดินมันแหนนมันดินอยู่พื้นเนาะเขาเจ้าดุดออกเบิดแล้ว มันเหลือแต่ดินแก่น เอ๊ะก็ขาวอยู่เด้ อยู่ทางลมก็ขาวอยู่ แต่ว่ายับขึ้นมาทางนี้พี่น้องมันบ่ขาวกับสนสนทางนั้น เขาเจ้าดุดก็แม่นอยู่แต่ว่า ดุดก็บ่ได้เพียงกันอีหลีอะลอดอก <laughs> อยู่ว่างไงอยู่ว่างกลางวัดอ่อนอยู่ทั้งขอกสองข้างวัดแข็งเป็นโนน ก็ใครอยู่ดอกหน้าเพิ่นมันไห้ใหญ่บ่มีหญ้าเขาเจ้าดุดใหม่ เนื่องจากมื้อเช้านี้ ไถนาพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงมากะสิอั่น มาตึกปลาเบิ่งตึกปลาตึกกุ้งเบิ่งว่ามันยังโต
อันนี้งัวกินไปจากนี้ดอกกระเจียว
ตึกเอามาเฮ็ดอาหารแลง
อันนี้
นี่ก็สิมีน้องๆเนาะมาตึกนำ สาวลอยบ่ต้นบ่แคนดี้เพิ่น
สบายดีทุกคน
มื้อนี้สิมาโดดน้ำ <laughs> ผู้ลางคนก็หาเห็ดเพาะอีปุ๊ทุ่งนาปุ๊
บ่เฮาสิมาหากุ้ง เออเราไปหากุ้งเฮา
ย่างลอยลายลอยลายอยู่
มาสิดิ
ไปพี่น้องลงตึงแฮนำกัน
ดีก็ดีนี่นี่
หาแนวกินแรงก่อน <laughs> หาแนวกินกับหาแถวน้ำสวนน้ำเพื่อนเจ้าของ
เริ่มแล้วก็ ก็เบิ่งแน่ขอพักกันมาอยากกินหมาก
ผักบ่วงก็
มาไง
หมากบวงนี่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 มันสุกนี่เครือมันกัน
ตอนทำไปซีดเบ็ดนะเนาะแซ่บๆ
อืมอืมอืม
อืม
มันสุกอ่ะ
ไม่ไร
อืมก็มันสุกอ่ะ
มันเหี่ยวแล้ว
ถ้ากินอันนี้ลิงเก็บเก่งเลยกันดีอ่ะ ข้าวกิน ถ้าย่านลินเกมบ่เก่งนะก็กินมันสมสม
สมๆมันหวาน
จือบ่เคย
ถ้าอยากกินหมากสมๆแท้ๆแหละเป็นหมากสีเขียว
มักดิบไปกินตะกี้
ๆคันหมากสีเหลืองๆแล้วมันสีอัน
มันอยากแห้งเนาะ
มันสีออกหวานๆอืม
ก็จือบ่แต่ยังไงดิบๆก็ยิ่งพักกันหยาดให้กิน
อืมสมมาดีเลย
ไปหาหมักซุก
แถวมองที่เบ็ดอืดอืด
<laughs> หนูกินเบิด
บอลสิเวตไปหากินบ่สิปะ
หวาน
เป็นไง
หวาน
กินแล้วเศร้าแขวเหียน <laughs> ใหญ่เลยแขวแขวเศร้าห่างเลย <laughs> ตะกี้ได้เอิ้นกันดีได้เอิ้นบ่าวแขวห่างเดี๋ยวนี้แขวเศร้าห่างแล้ว
เบิดแล้ว
สวัสดีทุกคน
เพิ่นเพิ่นใกล้สิได้เมียแล้วเด้
อ๋อใกล้สิได้เมียแหละ
เขียงมันก็เลยยุบห่าง
อืม
เอาก่อนบ่ต้นบ่
มาก่อนแล้วเฮาเฮาสิถ่ายกินสิ้น
ปะลงน้ำปะห่อนเลย
เย็นทุกอย่างที่นี่ได้หมังนะ
โอ้พอเมียแล้วพอเมียหน่อยแล้ว หลักพัง
ทางง้มทางง้มสากินหนักไปนะ
เออ ยืนเฮือนแล้วเอินใส่เศร้าเถา
เย็นอันนี้น้ำนะลงมาน่ะ
อันนึงกินหนักกัน
ลืม ลูกสาวบ้านหินนะวะ
โอ้
อ่าน้องมีทำผักเข้ามา
สบายดีพี่น้อง มาเก็บมาเก็บกุ้งเก็บปลา
อ๋อ
จะพาออกไปก่อนไปไปได้
อีแม่คืออยู่เฮือนยังว่าจะเอาลายเดี๋ยวมันสิเบิดหรอกป้า คือมาน้ำมันปะนั่นได้ไปตึกน้องได้ประหยัดปลาดับ
ไอ้ก็ตัวที่ว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
ไอ้ก็ตัวที่ว่าอะไร
โอ้ยเจ็ดสิซุก
ซุกอะไรเนี่ย มีจะจะไปห้องต้นไม้แล้วก็หนักอะไรนะ
พวกไม้สิหาด
อ่ะ
เดี๋ยวไปหว่านแจก่อนจะงมนำกัน ไหลไหลไหลเข้าไปตะพังแล้วก็ไปงม มาเด้อสาวต้น
พี่มีซึ่งนี่มี
เออลงเลยลงเลย
มี
ดึงมาให้ก่อน
มีซึ่งนี่น้ำเย็น เฮ้ย
มันอยากมาเลยนะผม
โอ้ ตุ้ยขักกะลีกะ
เอาใส่ของใส่
กะ กะ
เอาใส่ตึกได้
ตุ้ยขักกะลีกบนะ
แต่ว่าเขาปล่อยนะอ้าวห้องค่ะเอาลงมาดูกล่องค่ะ
มาโถ
ว่าตัวปากจังว่าเป็น
เฮ้ยอ้า
ปากเป็นปากเป็นปากเป็น
เหี้ยไอ้มี
เอามันก็ตุ๋ยแท้
เขาตึกใดเธอหนึ่งเขาเขาปล่อย
กบบ่ได้ลด
อืมตาแพงเลยพี่น้องอ้าวมันใหญ่กว่ามือนั่นนะบ่แม่นคันขากบ่
มัน บ่ยอมลดความอ้วนมันก็เลยตุ๋ย
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามือนั่นอีก
ปากเป็นปากเป็นปากเป็น
ใหญ่กว่ามันนั่นเอง โอ้ยพี่น้องอย่าคือกบเหลี่ยงไงเนาะ
แน่นอนว่าก็ ก็
กบตกแม่เลยว่าก้อนสิรุดมือสิรุดมือ
ก็คันเอาใส่ปาก
ฮะ
ใส่ของ
เลยมันบอกเป็นบ่
ของจะจะนั่นเลย
เขาตึกเด็ดเธอหนึ่งแล้วเขาปล่อย
กบตัวไก่
แม่นบอกตัวเดียวกันนี่
อ๋อตัวใหญ่เลย
บอกแล้ว
หมายก็เรียกว่าตัวเดียวกัน
ก็คือสีซ้ำกันอยู่
เอ๋
เขาปล่อย
เฮ้ย
มันมันนะดิ
ก็ได้เรื่อยตึก
จะเอาไปแห่หน่อยตัวนะ
บอก
ไปยัง
อยู่ใช่
เดี๋ยวมาหล่นกันพี่น้องวันนี้จะได้กุ้งแจ็คโตเนาะ
เพื่อน สิได้อยู่บ่วันนี้
เอาไปปิ้งเมื่อนั้นนะผ่า
เต้าเต้า
เอาเต่าก็ได้
เต้าโอ้ได้เต้า ก็
ลอยบนเตา
ได้แต่มันประกันมือ
มันสิกัดแต่ก็อีดอกขึ้นเอาขึ้น
ใช่
เต่ากระถือบัดนี้
เตาเอามาปล่อยเลยนะ
มันก็จะเกินแท้อันนี้
ก็ เดี๋ยวมันดู เออเอามาปล่อยนะตัวยังหน่อยกว่านี้มันใหญ่แล้วเนาะมันก็ใหญ่ไว้อีหลีเลย
ก็ก็เออ
มันบกัดดอกเขาก็จับอันนี้มัน
กัดทะเล
มันวันนี้จะนะน้องทออย่างนี้
อย่ามันอย่ามันกัดมือพอปล่อยมันไม่ด้วยอย่ามันกัดครับ
เออ เอาขึ้น
แล้วมันลอยน้ำได้ดิ
เบิ่งเอาขึ้นขึ้นให้เพิ่นให้เบิ่งว่าเพิ่นสิตายจังได๋ แต่อยากว่าลีเนาะถึงว่าเต่าบ่เคยจะเกิดเลยแต่เกิด
มันก็บ่ตายมันก็
มา
หันหัวมันลงมาน้ำ โอ้ยโทษนะลูกมันไป
เอาถึง
แต่กว่าดังใด
ก็บอกเอาตีนออกมาจากเถื่อกับสไลเดอร์แล้วแหละ
เวลาหวานหัวอาหารลงเห็นแต่เต่าหน่อยลอยเด้ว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 มา
ไป ลัดมาแล้วทางคุณ ลัดทางจันทร์ได้ไหม มานะลีพี่น้องบาทเดียว ถึกทั้ง
ได้ทั้งกบ
ทั้งเต่าทั้งกบ
ครบถึกทั้งเต่า
ได้ทั้งเต่า
นี่ร้อยลายเอามาทางไหนมีสิอย่าเพิ่มไปเด้อไอ้ร้อยลายมาก่อน จะงมเอาปลา
ให้สลอยไหลปลาก่อนพี่น้องน้องนะน้ำมันแห้งแล้วมันถือง่ายเนาะ
ฮะ
น้องน้ำมันสีเขียว
น้ำมันพ้น
ใช่ใช่
แรกๆเห็นมันดึกดึกดึกอยู่
ใช่ใช่
งมงม
บอกเอาแต่กระปุกขึ้น
จังหวะนี้งมอย่างเดียว
เออ
งมงม
ใช่
จะถึงยังแล้ว
จะมาถึกเต่าใหญ่จักดิ เต่าใหญ่ก็มีไหล
ตอนใหญ่ไม่อยู่หรอก มันไปแล้วแหละไปนี่
เชียวด้วย ตึกเตาหนึ่ง
ลูกแห่เพิง
มันไปแล้วเนี่ยเพลิงมันแล้วเนาะ
ลูกแห่เพิงค่ะ
เออ ปลาใหญ่บ่
จักเห็นแต่มันดิ้นดึกดึก
เขาคาดว่า
งมมันกันงมมาทางลง
คาดว่าน่าจะเป็นปลารสจันยาว ปลาคอยาว <laughs> ส่วนปลาคอที่แต่มันนวลจันทร์
เร็วเร็วเร็วของข้าเอง
นี่บ่
ของ ของคายแห
ของข้าแฮ
อืมแต่ละปาน
ใช่ดีเบิ่งดู
ใช่ใจ ดอกแฮพูดอะ
จับขึ้นมาเบิ่งปลาตะเพียนเออ
แล้วเบิ่ง เออปลาตะเพียนหน่อย
ใส่ของใส่ของ
อ่าปลา
บ่ใหญ่ดอกเบิดซำนั่นแหละ
ปลาไอ้เคนดีคือตัวใหญ่เท่าเบิ่งดู
ตัวใหญ่จริงเบิดเลย
เออแฮมาหอดพี่
เออ
ใช่ดีเบิ่งดู
มันดิ้นทั้งพี่แล้วมันไปหอดพุ่นเนาะปลา
อ่าปลาตาบอดจังดิ
เปิด
บอดอยู่ เออตาขบอยู่
ดิ้น ดิ้นอยู่พี่แล้วลงไปอยู่พื้น จะพอเห็น
โอ้หยัดลงของจนบ่ลงหวยกบเถาออกเลย
อยู่พื้นพื้นตีนนะก็
บักเอฟเอฟออกไหน
เต้าก็บ่ได้ใส่ของจับสิมานอยู่ว่ามัน
แล้วคือแบบมาตึกแฮเลยคือบนที่ตกลงเลยผู้
เออมือนี่ก็คืออยู่ทางแนมมือทางหน้านะคือบ่คือปานใด
เมื่อไหร่ก็บนตก
ทางหลังนะคืออยู่
มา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 เล่นน้ำกันพี่น้อง ไปเที่ยวน้ำเขาน้ำมาเล่นน้ำมานั่นนี่เล่นน้ำ
จันคือบ่เขา ปลาคือบ่เขาจัน
เออก็บ่ได้ไอ้กระปาน
เบิดละ
เบิดละ
นี่นี่นี่ยังยังอยู่
ใช่ใช่
เด็กอยู่ในมือนี่
จับยกหัว
หนึ่งสองสาม
ปลาหน่อย
ยกขึ้นมาเป็น
คนงมคันงมประมาณบ่ได้ได้มันไข่
โอ้
อะไร
ย
ยกขึ้นมาเป็นอะไร
ปิ้งแซ่บได้ปานนันจันน่ะปลามันไข่เต็มไว้
เฮ้ยปลาตะเพียน
ทำอะไรอ่ะ
จะโอ้
โอ
โอ้
้
คดีมันกุ้ง
ตัวใหญ่เนาะ
คันคนมันจะรักให้กินตีนมัน
อะไร
ไปที่กินกระโตมเนอะ คอขึ้นคอกินกระโตม
ของหัวมันทำ เอาออกเอาคอยเซียนนะ
ไปคอกินกระโตมเนอะ
เออ
หักงามมันถิ่ม
ตัวใหญ่แท้
กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่มันอยู่ในขางคอนเนาะ
เรื่องของมันเป็นอะไรต้องแข็งแข็งบ่อยก็
จับเบิ่งเลย
เขาเขาได้จับงานมัน
ปลาตัวใหญ่
ใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่สุดแหละตัวนี้
นี่สิใครมันสิใคร
ค่ะ
กบสิออก
หาเบิ่งกุ้งใหญ่ อ๋อ
อ๋อ จนเขียว
งามมันนะ
ป๊าด
งามมันใหญ่ดีแล้วเนาะ
เหลือขางเดียวหามัน
หักออกงามมันนะ
เขาได้จับงาน
โอ้ย
คือก็มันสิยุ่ม
ไอ้ก็จับตัวนี้
จ้า
จับจับ
เดี๋ยว ใหญ่อุ้ยเอาใส่ของแล้วมันสิหนีบกบเกาะ
เอ้ย ความคือดีดแหงเถอะ
หักเอางามนะ
หามันดู
หักออกรถงามมันนะ
ไม่ไม่ไม่กบเดี๋ยว
ปล่อยรถ
เห็นได้
ปล่อยปล่อยไว้ลงทางงามมันนะ
งามไปนะ
หักไปหักไปก่อนเนาะ
ฟาดงามมันสำนิ้วก้อยเด็กหน่อยเนาะ
ทำในกล้วยเท่า
นี่คือปลานี่คือไอ้
นิ้วก้อยเฮานี่แหละ
นี่คืออันปูน่ะเด้
ปูลาสกา
เป็นน้ำเป็นน้ำยังงอมือเด้อมีอีกปะจ๊ะ
ปู มันเป็นอะไรดีกุ้ง
ยังกระเดยอยู่
มีหนวด
เดี๋ยวจับงามมัน
มันเพื่อนมันยังบ่ดีมือเพิ่นหาใส่ถุงมือข้างในเลย
ตรงมืองมถือปลาแล้วอยู่จักเอาเป็นปลา
ยันกุ้งนี่
อ้าวก็เป็นอันนี้บ่อันนี้มัน
ปลา
ปลาบ่
แม่นบ่วะ ถ้าปลาได้อันนี้
ปูงาสกา
มามามา
ปู มีหัดกุ้ง lobster กับปูอลาสก้าน้องนี่ก็สิหนีบกบ
วันนี้ดอกกุ้งปูเออปูตัวน้อยๆนึง
หนีเท่านี้แหละ
ห้ากับบีบเบิ่งแล้วจังหูเด้อ
ขั้นไม่ติกี่เติมกัน
เนาะขันเต็มมือ
บีบกับบ่ฮู้ขนาดมือบ่ได้ใส่ยังยังจับบ่จะต้องทำเถื่อ อะคือว่าแล้วค่ะตัวมันสิได้อีหลี
ขันขี้ต้มนี่แหละเต็มมือเลยเนาะ ดีงมมึงดู
เต่า
เต้า
กบ
เต้า
กบขึ้นหูมันตรงไงนึง
ดีงมมึงดู
เต่า
เต้า
กบ
เต้า
กบขึ้นหูมันตรงไงนึง
ก็ขึ้นหู ก็ขึ้นหู
ก็ขึ้นหู
มันขึ้นขึ้นหูบ่
กับแม่นั่นแหละเออ
เขา
ตรงไงนึง
มันเข้าหูแล้ว
อืม
หูตัวใด
ไหน เดี๋ยวไป
เอากล่องมาดู
เอาขึ้นเอาขึ้นอันนี้เนี่ย โอ้ยยังไง
ปลาน่ะมีบ่เห็นมันตำตึก
ปลาตำเฮาต้มไก่แล้วอาหารกะ
นี่
เออหัวตัวนี้ก็
ตัวนี้บ่
บอลตัวนี้
เออ เปียกร้อยห้อยมันเข้าไปนะร้อย
เออมันขาวของกี้นี่
หูหูบักเอฟไง
จ้องมาดูนะ
เอามาด้วยมีเอาด้วย
ไอ้กอยยังมาละแหมาเลย ฝนตกแล้ว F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 
ไป ที่ได้เนี่ย
F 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 F
มันบอกเขา
อบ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 ล้อมก็สมัครน้ำตัว
มันเจ็ดลงมา
น้องถาขบมันอยู่
ฮะ ขาขาหุบมันจะหาแล้วกันเอาใหม่ไม่แง่
มันคานขึ้นอันหู้ลิ้นนี่เลย
เออเขาเห็นอะไรนี่ ตาไปสิบอดจริง
เลิกเยอะ
แต่ใครมันมันขด
เออบักเลิก ทางงู
หัวคันงูลอยออกมาห่วย
อะไรทางกบ
ยันแลด
น้ำเลิกๆก็เลียนได้นะ
นุ่มบอก
เออนุ่มและหลังกบ
นุ่มอันนี้ได้ไม่อันนี้กบนะ
เออก็กบมันละลอย
เด้นะมันจับจับมันกับเปียกๆเลยแหละ
ตื้นๆหนึ่ง ตื้นๆหนึ่ง
จับมันได้บุเพียงได้
ดมมึงดูลอยกินกบอยู่
ตาลำเขา บอกคือตะกี้
ยกดึงมัน จำคล้องว่าดึงออกมาแล้วนะ
ตะกี้นะกำหมดครอบงูเห่าออกมาแต่หูก็มีบ่
ไอ้ก็ครบอันนี้ได้ก่อนนี่นะ
มันก็ครบ
นะอันนี้นอนแง่มด้วย
เบิ่งสิเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยจะนำมันโคตรออกให้เบิ่ง
ใช่ขู่เลยขู่ขู่
บ่มีคู่ไปเลยเด้
ลองแง่มเนาะ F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 
จะนำมันโดดลงน้ำให้เบิ่ง
หามึงเต่าก่อน
ใส่คือแข็งแดะ
อืม อันหนาลงอีกไหมเนี่ย มันยังไม่ทันได้ถึงเลย
เอาไว้คอยชี้
บักเลิกนะ
ได้คอยชี้ใหญ่จัง
เออแม่นแม่นนุ่มๆไม่ไม่แย่กงเนี่ย
กบ
เลิกเติบ
ครับ
มันก็สมัครน้ำแต่ว่า
มาสมัครเหรอมันออกมา
ถ้าบอเสียมขุดเอาบอกมา พ้นแหล่งแล้วมันเขาหู้เนาะ
อืม
เคยเห็นเอาน้ำตะเอาครบเคยเห็นแต่ตะเอาหนู
พ้นแหล่งมันก็ค้านออก มันเสียออกอยู่แล้วเนาะ
ออกมาของของแถมด้วยเหรอ
มันกินกันอยู่ในในอยู่จังเนาะ
นี่นะ
ใช่ เห็นปลาแล้วพี่น้องมึงเนี่ยผู้ผู้มาให้กำลังใจหนึ่งสองสามสี่หา
อ่ะงมดู
หาคน
กิ้งกิ้งกิ้ง
งมเบิ่งงมเบิ่ง
โอ้ เพื่อนทั้งหมดถือเพื่อนแล้ว
ลงบอมหน่อย ลงมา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 
ดุนะนะ
กิ้งกิ้ง
พายพายบลงมาเป็นเป็นกระเทย
เออใครบ่ลงมาเป็นแม่ยิง
กิ้งกิ้ง
<laughs>
โอ้ยผื่นถ้าผื่น
ใช่ปลานะ
จักมันบ่เห็นเลย
โอ้ยน้ำเพียงเอว
มอนมอน เห็นกบแต่ว่าไงหนึ่งคันขึ้นหู
เห็นเต่าเห็นอิหยังเบิดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่าง
ธรรมชาติ
เห็นเยอะ
ใช่แหละป่าเนาะ ยังบ่เห็นอยู่
เลิกปันนี่สิงมได้
ไปไล่เขาแจ้อีกร้อย ที่ห้าแล้วได้มันบ่เห็นเลย
เด้เอาเสียมมาขุดเอากบนะ
ไอ้ให้เอาเสียมคุณกบดู
กบตัวว่าไง
กบเอฟเอฟ
โอ้ยลงมาเห็ดย่างอันนี้นะ
ขุดกบ
เงียบไปเปื่อยความพอใจความสุขของเด็กน้อย
ว้าย น้ำน้ำเพียงของแอวสับ
เอาไว้ยังอันนี้นะ
ใช้ขุดเลย
เพิ่นก็อยากเล่นน้ำ ไอ้แน่ใจบ่ว่าหูกบนะ
เขาเห็นกบไก่เขาไอ้นาย
หูกับปูกบมันเข้าซื่อ
มันไม่ได้ขึ้นเทิงในกำลังหลุม
ไอ้เมื่อยเยอะ
บ่ คันงูเห่าออกมานี่
ดึกตุ้มนั่น
เธอสิเล่นทัน
มันก็สวบหน้าผากเจ้าพอดีเลย
โอ้
เสียเลยอีร้อยกี่ตัว
อ้าว
ที่เรียกเขาให้มันไต่เขาดิ
กบหรือแมงขนูนปะ
กำลังรุ่นมักกะเฮงว่ามันไต่เขา จะรู้แล้ว
กบหรือกระปู
ไงมันวนลงอาบน้ำมันบ่อาบ
ถึงแหละ
มันบ่มีหูลูก
หูลุมมันไปหูลุม
เนาะ มันอยู่ติดกัน
ให้มันมาใกล้ๆจึงเอามันลงน้ำมันนะ
จงเอามันลงน้
เห็นแต่ขามัน ออกมาออกมา
เต้นโอ้
มันดึงยาก
นี่แหละมัน
ได้น่ะเห็นแต่ขา ลองงูขบมือ
เอ้า
ว้าวซื่อ
มันก็อยากมันเบิกลงอย่ามันครบ
ไม่สิกูดีนี่ มันดึงบ่ออก
เดี๋ยวนะเขาขาละ
กาจีกาขา
เขาขาเลยนะ
เออบ่มันหัวงูบ่อันนี้
ว้าย
ยังหน่อย
เออตัวใหญ่เลย
เออ
ยังยางอีกตัวหนึ่งยังอีกตัวหนึ่งด้วยนะ เออตัวบักใหญ่หนึ่งตัวสีเหลืองตัวนั้นนะเออ
ลอยเอาบังดู
ทีนี้ยังไม่ถึงจบเลย
เอากบในเมื่อป่นกินจะอิ่มแล้วมีแรง
เอ้ยมันใจใจ
จับยึงโชว์กล่องด้วยเอาใส่กันกับแก้มนะอันใดอันใดกบอันใดคน
คือการอะไรโอ้บ่แม่นเนาะเอาหยอกซื่อ
นายเขาคือกบเขายังเบิ่งแหวนเขาเป็นแฟนจะได้บ่
โอ้
อยากคือกินขากเลยว่ามันคันขาก
ๆอะไร
นี่ มันยันตะฝั่ง ลูกก็มันเขาอยากฟัง ทางไรก็อยากเห็นฝั่งบนยานฝั่ง
มาเบิ่งดูใกล้ๆด้วยกล่อง
คือบ่โฟกัสได้ก็
จำสลบ เห็นอยู่เห็นเหลื่อมๆหน่อยหนึง คุณหนึ่งก็ได้คุณหนึ่งก็ได้ พี่น้องเอ้ย
คุ้มมาเลย
สียกอะไร อ๋อตัวใหญ่เลย
ใหญ่ลิ้นเลย
อะไร
เอ้ามันหมุนเท่านี้ไม่ใช่หรอปะ
อ่ะสามโต
สามตัวครบเลย
ยังหมุนอยู่ก็เท่านี้แหละ
อ่าเก็บจับทั้งหมดทัน ตัวหนึ่งหนึ่งจับทั้งหมดทัน
เอาดูเอาไป
ขึ้นมาโง่เต้นออกมาเลย
อ่าสามโต
โชว์กล่องดูตัวใหญ่เลยตัวใหญ่
ตัวนี้ใหญ่เลย
น้ำลังกบใส่ปากกัน
หาตึงหาตึงหาตึง
เก่งอย่าง
อุ้ยคือได้ตัวหนึ่งนะเสียดาย
มันเข้าป้ามันถ้าคือบางงู
เบิ้ลอะไร
มันดังเออแล้วบางขง
ได้จักโต
สามตัวเออสอง
ตัวขำมัน ขำใหญ่เลยคุ้มมาเลยพี่น้องไงบาทเดียวได้สอง
เอาลงราคามันดู
เนี่ยเนี่ย
ขันกบ
จริงมันยาก
ก็แม่ไข่แล้วนี่แม่นบอกตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวนี้ตัวแม่
ตัวตัวแม่วัดสอง
เบิ่งทำมันดู
ตัวแม่วัดสองเขาตัวผูข้างมันสีดำในบ่อนนี้ขมับสองขา
นอกจากเซียวซ่านเรื่องเห็ดปวก
ปากเป็นปากเป็นปากเป็นปากหวานปากหวานปากหวานเสียงมวนเสียงมวน
ดึงแบต โกโก้ให้ต้น
ก็หมดตุ้ม
ยังหมุนอยู่ก็เท่านี้แหละ
เก็บยาเข้ามาทันเก็บตัวหนึ่งเลยทันธรรมดา
เอาดูเอาไหมเอาสูงๆดู
เต้นมางูเต้นออกมาแบบป้า
สามตัว
โชว์กล่องดูตัวใหญ่เลยตัวใหญ่
ตัวนี้ใหญ่ดิ
อุ้ยตัวนี้น้ำลังกบใส่ปากกัน
หาตึงหาตึงหาตึง
เก่งอย่าง
เอาคือมาได้ตัวหนึ่งเสียดาย
มันเข้าป้ามันถ้าคือบางงู
เบิ้ลอะไร
มันดังเออแล้วบางขง
ไหนจักตัว
สอง
ป่อตัวขำมันขำใหญ่เลยคุ้มมาเลย
เอาเสือเบิ่งรถมาเสียนะ
เห็นเลยเห็นเลย
ปลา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 
นี่
นี่
โอ้
ได้กบได้ที่โต๊ะวันนี้นะ
อะไรเลย
ปลาเนี่ยคือปลาเนี่ยคือจมน้ำเลยปลาของของ
เอาของมาของมา
มันนี่พี่น้อง
ยังกบคือตัวใหญ่ใช่บ่
กบ
มันมันดีมันมันอยากออกจากเฮละ
เอ้ย
เขาจับขามันทัน
นี่
โอ้มองเดียวสี่
เออซีนะ
กบเต็มของเรามางมตีนกันตะคุตะพื
มันอยู่มันอยู่แถวใบตองใบตองเต็ม
มึงเนี่ยเขาเอากบนะ
ทำตัวหลักเลยนี่นะตัวแม่กบพี่ตัวแม่
อาร์ตนักอะไรของ
เต็มแล้วของ
โอ้ยเจ็บเลย
บ่ค่อยสิมานไปเลย
เอ็นที่ไห่เอ้ยนายยืนอันของอะไรกันดึงผ่านลงน้ำ
เอาลงเอาลงเสียลายไปหลัง
ป้าจะบ่อยากลงของ
ยัง
ไอ้เยอะ
หักขาแหละ
ไป
เอาปลาดีใจของปลาปลาเออเอาของมา
มันตัวใหญ่นะมันจะอยู่เลย
มันหนักมันมาลงของ
มันบอลลงของเราจะเอาขู่ใส่
ดึงเฮหาอีก
ไม่ได้แล้ว
หางานก็เห็น
นี่นะครับ
นี่นะครับผมสั่ง
เกือบแล้ว
พอแล้วพี่น้องวันนี้ขึ้นก่อนเอาปลาไปแบ่งกันกับน้องๆกันกบกับอายุต้น
เอา
เอาเพชรเอาเพชรอะไรกิน
กระบอกปีกกระปน
เออปิ่งกระป่นไปพี่น้องขึ้นแบ่งกบแบ่งปลากันบัดนี้มาถอกเบิ่งก่อนว่าได้จักโตมีแต่ตึกอย่างเดียวยังบ่ได้เบิ่งว่าได้จักโต
เบิ่งเนี่ยปล่อยกบไปแล้ว อยู่น้องก็ปล่อยไปแล้วบัดมาเฮือนยังปล่อยไปอีกกบนะ
ตั้งพี่น้องก็พอแห้งแล้ว
ไหลอยู่น้องแล้วมาเพิ่นยังมาไหลอยู่โคกอีก เอาเบิ่งดูกบ
โอ้ยเขาบ่อยเบิดเลยตะกี้
เกาสินอีแม่แล้ว
กูระบจับมันตัวแม่นะว่ามันใหญ่โลก
อย่าเฮ็ดหยอกมานำ เหลือสองตัว
เอามาจะใช้เลย
มาแต่น้อง
โอ้ยตอนไปนะบักใหญ่นะ
น้องในแคมเฮือน เหลือเหลือแต่ปลาตะเพียนบัดนี้ แบ่งกันแล้วพี่น้องเอ้ยพอแต่ปิ้งกับป่น คนละสามตัวนั่นก็ปลาสามตัวนี่ก็ปลาสองกับปูหนึ่ง <laughs> ปลาสองกับปูหนึ่งกระปูนะครับมันไต่ไปทางใดก็เป็นของผู้นั้น กุ้งเด้กุ้งให้สลอยบ่กุ้งนี่วะ เมื่อไรพี่น้องบัดนี้แบ่งกันเฮ็ดกิน ได้หลายตัวเติบมื้อนี้พอกิน พอกินเฮือนไผเฮือนมันแต่ว่าเฮือนหลายคนคือเฮือนสลอยนี่ก็ป่นกบนำปิ้งปลานำก็คือสิอิ่มอยู่ดอก
คือสิมาบ่นนะกบกันบ่นไม่ใช่
<laughs> โอเค พี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้
ที่คอยแบ่ง
มื้ออื่นบุญบ้านพี่น้องเอ้ยบุญสูตรบ้านเขาเจ้าประกาศอยู่
มาเด้อบนบ้านเด้อ
มาเด้อบุญบ้านสาขาวะ
มากับมาเฮือนไหนก็ได้มามาเฮือนเฮาเด้อ
เอ้ยโอเค บ๊ายบายพี่น้อง
อ่ามันมีหนวด